ครับวันนี้เรามาทำเมนูซุปมะเขือกับทอดซี่โครงหมูนะครับอันดับแรกเราทอดซี่โครงหมูก่อนครับใส่น้ำมันพืชลงไป น้ำมันพืชร้อนแล้วก็ใส่หมูลงไปเลยครับทีเดียวเลย หลังจากหมูเริ่ม เหลืองรอบแล้วเราก็เบาแก๊สครับช่วงที่รอหมูเราก็มาตำพริก ตำพริกซุปมะหลังจากตำพริกเสร็จเราก็ใส่มะเขือลงไปเลยครับ เนียนเนียนไปจนมะเขือเละได้ที่ครับ เครื่องเลยครับ ช่วงที่ปรุงเครื่องเราก็หันมาดูหมูครับอ้าวเริ่มได้ที่แล้วครับตำครับโคเลโคเลครับ ขาดไม่ได้คือข้าวคั่วครับยังไม่ได้ใส่ครับใส่คั่วปลา หมูครับหมูน่าจะได้แล้ว อ่าตอนนี้หมูเราได้แล้ว หมูขึ้นพักไว้ครับ พักน้ำมันไว้ จากเสร็จเรียบร้อยครับเราก็ตักใส่จานครับ หมูใส่จานเลยครับ นี่ครับก็ได้หมู ซี่โครงหมูทอดเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมซุปมะครับ สำรับพร้อมแล้วครับ บรรยากาศเหมือนเดิมครับ หลังบ้านไม่มีการมีงานครับ ลุยครับ
เพชรนั่นน่ะ
ไอ้ลูกเล็กๆกับเผ็ด
นู่นน่ะเล็กนู่นแต่มัน
หลานกำลังดื้อด้วย
มันต้องรีบกลับ
โถ่ ลงขอนแก่นร้อยเอ็ดขอนแก่นโต